สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านแห่กราบไหว้หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าไม่ขอรับปัจจัยรับเพียงแค่น้ำเปล่าเชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินชื่อหลวงตาบุญชื่นพระอายุเจ็ดสิบสองปีอยู่ที่บ้านทุ่งนาเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมที่ออกเดินธุดงค์โดยมีญาติโยมร่วมไปส่งจำนวนมากและเมื่อธุดงค์ผ่านในตอนเช้าจะมีชาวพุทธนุ่งขาวห่มขาวนำอาหารมาใส่บาตรค่ำไหนก็จะพักจำวัดที่เมรุหรือในวัดเมื่อมีญาติโยมที่ทราบข่าวมาคอยฟังธรรมตามทางที่ได้เดินผ่านไปโดยไม่ขอรับปัจจัยจากญาติโยมที่มากราบไหว้ด้วยความศรัทธาล่าสุดมีรายงานข่าวว่าหลวงตาบุญชื่นพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าผ่านเส้นทางจังหวัดจันทบุรีแล้วและกำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดสระแก้วและมีชาวจันทบุรีจำนวนมากที่ทราบข่าวต่างมาดักรอริมทางกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลหลวงตาบุญชื่นไม่ขอรับการถวายปัจจัยรวมถึงสิ่งของนอกจากขอรับถวายเป็นเพียงน้ำเปล่าเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ